จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถรับประทานอาหารญี่ปุ่นและฝรั่งเศสไปพร้อมกันได้ ประสบการณ์นี้คุณสามารถค้นพบได้เฉพาะที่ mezzaluna เท่านั้น เพราะที่นี่เป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรปร่วมสมัย ซึ่งมีเชฟชาวญี่ปุ่น คือคุณริวกี้คาวาซากิปรุงแต่งอาหารด้วยปรัชญาที่ว่า วัตถุดิบชั้นดีจะทำให้เกิดอาหารชั้นเลิศโดยไม่ต้องปรุงแต่งให้ยุ่งยาก และด้วยแนวคิดนี้เองทำให้ได้สองดาวมิชลินติดกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ร้านตั้งอยู่บนชั้น หกสิบห้า ของโรงแรม แอล อี บัวคุณจึงสามารถชมวิวเมืองหลวงพร้อมรับประทานอาหารสุดพิเศษได้ค่ะ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่เป็นร้านอาหารมิชลินที่โทรจองยากที่สุด เพราะร้านสอนเป็นร้านเดียวที่นำอาหารท้องถิ่นภาคใต้จากชาวประมงและเกษตรกรมาปรุงแต่งและนำเสนอในรูปแบบไฟน์ไดนิ่งซึ่งเป็นอาหารระดับสูงกว่าภัตตาคารทั่วไป การันตีคุณภาพด้วยสองดาวมิชลินโดยอาหารจะถูกจัดเสิร์ฟเป็นคอร์สทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คอร์สด้วยกันเปิดให้บริการเพียงสองรอบคือ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิการอบละ ยี่สิบถึงสามสิบ คนแนะนำอย่างยิ่งสำหรับผู้ชื่นชอบอาหารใต้และอาหารรสจัดค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารสัญชาติเยอรมันแบบไฟน์ไดนิ่งแห่งเดียวในกรุงเทพที่ได้รางวัลมิชลินสองดาวนำเสนออาหารเยอรมันออกมาเป็นงานศิลปะโดยผสมผสานทั้งประสบการณ์ รสชาติดั้งเดิมและเทคนิคการหมักดองแบบพื้นเมืองที่ใช้ฝีมือขั้นสูง มีการเปลี่ยนคอร์สเมนูอาหารตามฤดูกาลเพื่อให้ได้วัตถุดิบสดใหม่ ตัวร้านตั้งอยู่ในแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวาตกแต่งร้านในสไตล์บ้านสวนมีทั้งความร่มรื่นและเป็นธรรมชาติ แนะนำอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบอาหารรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นค่ะ Chef's Table แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งห้องอาหารฝรั่งเศสร่วมสมัยจากโรงแรม แอล อี บัวค่ะ ที่นี่เน้นการใช้วัตถุดิบชั้นเลิศทั่วทุกมุมโลกมารังสรรค์โดยใช้เทคนิคการปรุงแบบฝรั่งเศส จุดเด่นของร้านนี้คือครัวหินอ่อนที่ตั้งอยู่กลางห้องอาหาร ทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับการปรุงอาหารของเชฟแต่ละท่านได้ อาหารแต่ละจานจะถูกรังสรรค์และควบคุมโดยคุณวินเซนต์เทียรี่เชฟมิชลินชาวฝรั่งเศสผู้ที่ทำให้ห้องอาหารแห่งนี้ได้รับรางวัลมิชลินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันค่ะ ตระกูลรูเป็นที่รู้จักดีในด้านของอาหารฝรั่งเศสแบบไฟน์ไดนิ่งและเป็นเจ้าของอาหารฝรั่งเศสที่ได้รับมิชลินสามดาวติดต่อกันถึง สามสิบแปด ปีห้องอาหารฝรั่งเศสหรูอย่าง แอล อี Normandie แห่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลจึงได้เชิญเชฟอเลนรูมารังสรรค์และควบคุมการปรุงอาหาร โดยมีแนวคิดที่จะทำให้วัตถุดิบนั้นโดดเด่นและชูรสชาติของอาหารโดยรวม เน้นการตกแต่งจานแบบเรียบง่ายได้รับดาวมิชลินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ขอบอกเลยว่าร้านนี้จะไม่ทำให้นักล่าดาวมิชลินผิดหวังค่ะ หนึ่งในไม่กี่ร้านอาหารไทยที่ได้รางวัลมิชลินสองดาวโดยร้าน อาร์ เอช เอ เอ เอ็น นี้เกิดขึ้นภายใต้ความคิดที่ต้องการถ่ายทอดภูมิปัญญาไทยในอาหารทั้งตำรับพื้นบ้านและตำรับชาววังให้โลกได้รู้ว่าเมืองไทยมีความอุดมสมบูรณ์การตกแต่งร้านและรูปแบบการนำเสนออาหารจะมีความประณีตและอบอวลไปด้วยเรื่องราวความเป็นไทย สามารถเลือกคอร์สเมนูได้ทั้งอาหารไทยสำหรับตรี สำรับโทและสำรับเอก ทั้งนี้ทางร้านจะมีการเปลี่ยนคอร์สเมนูไปตามฤดูกาลเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่สดใหม่และสมบูรณ์ที่สุดสำหรับแต่ละช่วงเวลาค่ะ อเลน ดูคาสเป็นเชฟชาวฝรั่งเศสที่สามารถคว้าสามดาวมิชลินให้กับร้านอาหารถึงสามร้านในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน โดยในวันนี้คุณก็สามารถรับประทานอาหารจากเชฟชื่อดังคนนี้ที่ ไอ ซี โอ เอ็น เอส ไอ เอ เอ็ม โซน ไอ ซี โอ เอ็น แอล ยู เอ็กซ์ อี ได้ค่ะตัวร้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตกแต่งในสไตล์หรูเน้นการใช้สีฟ้าสีขาวงาและสีทอง เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบอาหารฝรั่งเศสร่วมสมัย มีการใช้วัตถุดิบอย่างดีจากทั่วโลกจัดเสิร์ฟอาหารเป็นคอร์สมีทั้ง ล็อบสเตอร์ฟัวกราเนื้อปูและวากิวมาในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ร้านฤดูแห่งนี้นอกจากจะเป็นร้านมิชลินหนึ่งดาวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ยังเป็นร้านอาหารไทยอันดับหนึ่งของประเทศและเป็นอันดับสี่ของเอเชียจากเอเชียห้าสิบ Best Restaurant อีกด้วยเสิร์ฟอาหารไทยแบบร่วมสมัยแต่ละจานได้รับแรงบันดาลใจมาจากสมุนไพรไทย เน้นการใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลโดยเชฟต้นผู้รังสรรค์อาหารแต่ละเมนูนั้นเคยได้ฝึกงานในห้องอาหารระดับสามดาวมิชลินซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกก่อนจะกลับมาเปิดร้านอาหารของตนเอง เมนูแนะนำได้แก่ข้าวแช่ข้าวคลุกกะปิและกุ้งแม่น้ำค่ะ เชฟเดนบาร์กเป็นที่รู้จักกันดีในวงการ fine dining เป็นชาวเกาหลีที่โตในประเทศสหรัฐอเมริกาจึงมีความรู้และประสบการณ์ในการรังสรรค์อาหารทั้งสไตล์ตะวันออกและสไตล์ตะวันตกบรรยากาศของร้านมีความหรูหราแต่เป็นกันเอง เน้นการตกแต่งด้วยสีน้ำเงินขาวและทองอาหารแต่ละจานเน้นใช้วัตถุดิบที่ดีจากทั่วโลกอย่างปลาแซลมอนก็นำเข้าจากหมู่เกาะเทสมาเนียหรือกุ้งแดงก็นำเข้ามาจากประเทศอาร์เจนตินาจึงมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์สุดพิเศษจากอาหารที่ใช้วัตถุดิบชั้นนำค่ะ อาหารไทยจากร้านเพสแห่งนี้มีจุดเด่นอยู่ที่การใช้วัตถุดิบท้องถิ่นมารวมกับเทคนิคการปรุงภายใต้แนวคิดที่ต้องการเสริมสร้างความแปลกใหม่ให้กับอาหารไทยโดยได้รับแรงบันดาลใจจากอาหารตำรับชาววัง เมนูแนะนำของร้านคือหมูย่างออร์แกนิกกับเมล็ดเฟนเนลและน้ำผึ้งป่ารวมถึงเมนูหน้าตั้งแขกซึ่งเป็นข้าวเกรียบหน้าเป็ดย่างคลุกน้ำยำสามารถเลือกสั่งได้ทั้งแบบคอร์สและแบบ เอ แอล เอ คาร์ดโดยร้านนี้ยังได้รางวัล Asia's ห้าสิบ Best Restaurant สองพันยี่สิบเอ็ด และรางวัล Best Female Chef in Asia ด้วยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงมีอาหารในความทรงจำวัยเด็กที่อยากกลับไปกินอีกครั้งในชีวิต ซึ่งร้านอักษรแห่งนี้สามารถพาคุณกลับไปรับประทานอาหารเหล่านั้นอีกครั้งได้ค่ะ เพราะเชฟเดวิสทอมสันได้ใช้ประสบการณ์และความรู้ที่เกี่ยวกับอาหารไทยโบราณมารังสรรค์เมนูพิเศษอย่างขนมครกหน้าหมูเค็ม หลนเต้าหู้ยี้เสิร์ฟกับใบมะตูมแขกและใบมะกอกหรือเรไรหน้าปูซึ่งเป็นอาหารโบราณกว่า สองร้อย ปีโดยที่นี่จะเสิร์ฟอาหารเป็นคอร์สราคา สองพันแปดร้อย บวกบวกบาท และมีการเปลี่ยนเมนูเพื่อให้ได้อาหารตามฤดูกาลที่สดใหม่ค่ะ เรียกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่จองยากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะซูชิมาซาโตะแห่งนี้เป็นร้านซูชิเกรดพรีเมียมรางวัลมิชลินหนึ่งดาวเน้นการปรุงจากวัตถุดิบสดใหม่และมีคุณภาพดี ใช้เทคนิคอันซับซ้อนเพื่อให้ได้รสชาติแบบล้ำลึกอย่างการหมักข้าว หมักปลาหรือการดองเสิร์ฟอาหารแบบเป็นคอร์สเปิดให้บริการวันละสามรอบรอบละแปดที่นั่งเท่านั้น ดังนั้นใครอยากลิ้มรสอาหารญี่ปุ่นที่ได้รางวัลมิชลินในประเทศไทยจะต้องจองล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือน แต่เราเชื่อว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับการรอคอยครั้งนี้ค่ะ จุดเด่นของร้านกาคือการนำเสนออาหารอินเดียในรูปแบบใหม่เพื่อมุ่งเน้นที่จะสร้างประสบการณ์ในการรับประทานอาหารที่ไม่เหมือนใคร และถ้าหากคุณอยากสัมผัสกรรมวิธีและความพิถีพิถันของการปรุงอาหารก็สามารถจองโต๊ะแบบ Chef's Table มาได้เพราะคุณจะได้เห็นฝีมือของเชฟการิมา อาโรราซึ่งได้รับรางวัลมิชลินไกด์ไทยแลนด์ Young Chef Award ในการรังสรรค์แต่ละเมนูอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นเมนูขาแกะเนื้อนุ่ม ซี่โครงหมูหมักหรือข้าวน้ำนมโดยคอร์สเมนูของที่ร้านจะมีการเปลี่ยนทุกสามเดือนค่ะ ความพิเศษของร้านหนึ่งร้อยมหาเศรษฐ์แห่งนี้คือการยกระดับอาหารอีสานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารของชนชั้นแรงงานมานำเสนอในรูปแบบของ fine dining โดดเด่นด้วยเนื้อ dry aged หรือเนื้อบ่มแห้งเชฟเน้นการใช้วัตถุดิบอย่างคุ้มค่าโดยใช้ส่วนต่างๆของหมูมารังสรรค์เป็นเมนูใหม่เมนูยอดฮิตของที่นี่คือ grilled bone marrow และมีเมนูแปลกอย่างไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานให้คุณได้ลองอีกด้วยภายในร้านตกแต่งในสไตล์นั่งชิลเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสังสรรค์นั่งดื่มกับเพื่อนๆค่ะ เอาใจคนที่ชอบรับประทานอาหารไทยโบราณกับร้านอาหาร บี เอ เอ เอ็น เอ็น เอ ไอ The อาร์ อี เอ็ม ไอ เอ็น ไอ เอส ซี อี เอ็น ซี อี มีอาหารไทยโบราณสูตรต้นตำรับสืบทอดมาจากลูกสาวของพระยาซึ่งหาได้ยากในร้านอาหารทั่วไป อย่างเช่นพระรามลงสงปลาแห้งแตงโมมาห่อและขนมพระภัยอาหารมีรสชาติกลมกล่อมทำให้ได้รับรางวัลมิชลิน บิบกูมองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตัวร้านตั้งอยู่ในโรงแรมที่มีการตกแต่งสไตล์คลาสสิกเป็นเรือนไทยยุครัชกาลที่หกสำหรับผู้ที่สนใจมารับประทานจะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นเพราะทางร้านไม่รับ walk in ค่ะ ร้านสบลแห่งนี้มีชื่อย่อมาจากคำว่าสมบูรณ์ลาภเป็นภัตตาคารอาหารจีนที่ได้รับรางวัลมิชลิน บิบกูมองตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ร้านตั้งอยู่ในย่านวังบูรพาเสิร์ฟอาหารจีนในสไตล์แต้จิ๋วเมนูที่ได้รับรางวัลคือหอยเชลล์ผัดซอส เอ็กโอ และยังมีอาหารแนะนำคือปลิงทะเลผัดแห้งขนมจีบและก๋วยเตี๋ยวหลอด นอกจากนี้ยังมีเป็ดปักกิ่งและหมูหันซึ่งมีความโดดเด่นและควรค่าแก่การลอง โดยการสั่งอาหารที่นี่จะเน้นการสั่งตามปริมาณวัตถุดิบที่ต้องการ ทำให้คุณสามารถสั่งเมนูให้เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกได้ค่ะ ในซอยอารีก็มีร้านอาหารเหนือที่ได้รางวัลมิชลิน บิบกูมองเช่นกันค่ะร้านนี้ชื่อว่าอองตองข้าวซอย และแน่นอนว่าเมนูเด็ดก็คือข้าวซอย เพราะเป็นอาหารสูตรต้นตำรับที่สืบทอดมาอย่างยาวนานจากรุ่นย่า ใช้วัตถุดิบส่งตรงมาจากภาคเหนือ แต่ละจานจึงมีกลิ่นไอของความเป็นพื้นเมือง แนะนำข้าวซอยเนื้อน่องลายเพราะมีเนื้อนุ่ม รสชาติเข้มข้นชิ้นพอดีคำและข้าวซอยผัดไส้อั่วซึ่งเป็นจานแนะนำจากมิชลิน นอกจากนี้ยังมีอาหารเหนือพื้นเมืองเช่นแคบหมูน้ำพริกหนุ่มและขนมจีนน้ำเงี้ยวให้ลิ้มลองด้วยค่ะ ถ้าคุณชอบกินเส้นเราขอแนะนำร้านลิ้มเหล่าโง่ค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาที่เปิดมาแล้วกว่า หกสิบ ปีได้รางวัลมิชลินบิบกูมองมาแล้วกว่า ห้า ปีจุดเด่นของร้านอยู่ที่เกี๊ยวปลาและลูกชิ้นปลาซึ่งทำจากปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเส้นบะหมี่ป๊อซึ่งเป็นบะหมี่เหลืองแบบแบน บางวันจะหมดเร็วมากแต่คุณก็สามารถสั่งมาทานที่บ้านได้เพราะทางร้านเข้าร่วมกับบริการเดลิเวอรี่มากมายและยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย โดยในปัจจุบันมีการขยายสาขาไปเกิน สิบ แห่งเพื่อให้คุณได้เข้าถึงรสชาติก๋วยเตี๋ยวปลาแท้จากเยาวราชใกล้บ้านค่ะ ครัวอัปสรเป็นร้านอาหารเล็กๆที่เปิดมากว่าสองศตวรรษเสิร์ฟอาหารใต้ในราคาไม่สูงมาก มีเมนูแนะนำคือเมนูปูเช่นไข่ฟูปูเนื้อปูผัดพริกเหลืองและยังมีแกงเหลืองไหลบัวกุ้งสดที่หลายคนชื่นชอบ อาหารส่วนใหญ่มีรสชาติจัดจ้านถึงรสถึงชาติ โดยเชฟเคยมีโอกาสปรุงอาหารถวายพระบรมวงศานุวงศ์มาแล้ว ด้วยฝีมือระดับนี้จึงทำให้ครัวอัปสรได้รับรางวัลมิชลิน บิบกูมอง ห้า ปีซ้อน ในปัจจุบันครัวอัปสรมีอยู่ด้วยกันหลายสาขา แต่เราแนะนำสาขาสามเสนซึ่งได้รางวัล ทั้งนี้ทางร้านยังมีบริการห่ออาหารกลับบ้านด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงอาหารไทยจะขาดผัดไทยไปไม่ได้ค่ะ โดยร้านนี้อยู่ในย่านเจริญกรุง มีการตกแต่งในสไตล์วินเทจเหมือนบ้านในสมัยก่อน มีเมนูให้เลือกมากมายทั้งปอเปี๊ยะ เมี่ยงคำและส้มตำ แต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ผัดไทย เพราะมีจุดเด่นคือการนำสมุนไพรหายาก สิบแปด ชนิดมาทำซอสผัดไทยเลือกได้ทั้งผัดไทยหมูผัดไทยปูและผัดไทยกุ้งแม่น้ำ นอกจากนี้ยังมีขนมหวานแบบไทยๆอย่างทับทิมกรอบและข้าวเหนียวมะม่วงให้สั่งด้วย เป็นร้านที่ได้รางวัลมิชลินบิบกูมองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด